ถ้าหากที่ฉันรักเธอมันผิด
คุณหญิงนะคุณหญิง ทำไมจะต้องให้มันพูดวันนี้ด้วยเจ้าคะ มาหามันดึกดึกดื่นดื่นแบบเนี้ยงูเงี้ยวเขี้ยวขอได้เยอะแยะ โดนกัดเข้าเลยแย่เลยนะเจ้าคะแก่แล้วทั้งคู่เลยด้วยเจ้าค่ะ
อีล้วน ก็ข้าอยากรู้ว่าพรุ่งนี้มันจะพูดอะไร ถ้าหากว่ามันพูดอะไรที่เป็นผลเสียกับเรา ข้าจะได้ตั้งตัวทันไงล่ะ
ก็จริงนะเจ้าค่ะ
ไม่รู้จักคิดแก่แล้วไม่รู้จักคิด
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
ไปนำไป
คุณหญิงมาทำไมหรือขอรับ
ก็คุณหญิงมีเรื่องจะคุยกับนางเฟืองอะสิ
ขอรับ ระวังนะขอรับ
เอาตามมาเจ้าค่ะ มันคงหนีไปทางนี้เจ้าค่ะ ไอ้เพิง
รีบไปบอกพ่อเดชแล้ว
ขอรับ
ว่าอย่างไรนะไอ้เพลิง อยู่ๆไอ้เฟืองก็หายไปอีกแล้วหรือ
ขอรับ
นี่มันอะไรของมันนะไอ้เฟือง ไหนมันบอกว่าพรุ่งนี้จะบอกความจริง
ไอ้กลัม บอกบ่าวไพร่ให้ตามหาตัวมันให้เจอให้ได้
ขอรับ ไปไอ้เพิ่มตามเข้ามา
จานลุงกลับ
น้าเฟือง
เฟือง
เฟืองอยู่ไหนจ๊ะ นะ
อีเฟือง เอาอย่างนี้เดี๋ยวเราแยกย้ายกันหาแล้วกัน นะเด้งไปหาทางนู้น
จ้ะพ่อ
ไปพวกเราไปทางนี้
ไปจ้ะน้าเขีย
อีเฟือง
น้าแดงน้าเฟือง
อีเฟืองได้ยินข้าไหมเนี่ยฮะอีเฟือง
กำไร จะไปแล้วหรือ
ใช่ กำไรก็เลยจะมาลาแม่
ดีมากที่เชื่อฟังแม่ รีบไปซะ ทางนี้แม่จะจัดการเอง
แต่ก่อนที่กำไรจะไป แม่บอกอะไรกำไรหน่อยได้ไหม ว่านางเดือน มันคือลูกแท้ๆของแม่ใช่ไหม
ใครบอกกำไรอย่างนั้น
อีวาดมันบอกกำไร ว่าเมื่อ18 ปีก่อน ตอนที่แม่หนีออกจากเรือนนี้ แม่ได้พลัดพรากจากลูกแท้ๆของแม่ อีวาดกับอีเจิม ก็เลยเก็บลูกแท้ๆของแม่ไปเลี้ยง ตั้งชื่อให้ใหม่ว่าเดือน ส่วนกำไร เป็นเด็กที่ไหนก็ไม่รู้ ที่แม่เก็บมาเลี้ยงแทนลูกแท้ๆของแม่
รีบออกจากเรือนก่อน ส่วนเรื่องนั้นเดี๋ยวไว้ค่อยว่ากัน
เดี๋ยวแม่ แม่บอกความจริงฉันมาเลยดีกว่า ว่านางเดือนเป็นลูกแท้ๆของแม่ใช่หรือไม่ แม่ถึงหักหลังฉัน ไม่ยอมพูดเรื่องที่อีวาดคบชู้ พอฉันจะฆ่ามัน แม่ก็พามันหนี และที่แม่กลับมา ก็เพื่อจะมาบอกความจริงกับคุณพระ ลบล้างข้อกล่าวหาที่เราใส่ร้ายอีเดือน
แม่ถึงได้บอกให้กำไลรีบหนีไป จะได้ไม่ถูกคุณพระลงโทษ
แสดงว่าเรื่องที่อีวาดพูดทั้งหมดเป็นความจริง น่าขำ ฉันเชื่อแม่ทุกอย่าง มุ่งมั่นล้างแค้นอีวาด แต่ความจริงเป็นเรื่องหลอกลวงทั้งหมด ฉันทำทุกอย่างเพื่อแม่ แต่แม่ทำทุกอย่างเพื่ออีเดือน ถ้าฉันไม่ใช่ลูกแท้ๆของแม่ แล้วความจริงจะเป็นใครกันแน่
เรื่องนั้นมันไม่มีประโยชน์อะไรที่จะพูดแล้ว รีบหนีไปซะ แล้วลืมทุกอย่าง ส่วนความแค้นที่แม่ก่อไว้ แม่ขอรับไว้แต่เพียงผู้เดียว
แค่นี้น่ะเหรอ แม่ทำแค่นี้น่ะเหรอ บอกให้ฉันลืมทุกอย่าง แม่รู้ไหมว่าฉันเจ็บขนาดไหน ไม่มีทาง ฉันจะตามจองล้างจองผลาญอีเดือน ฉันจะฆ่ามันให้ตายอย่างทรมาน ให้แม่เจ็บยิ่งกว่าที่ฉันเจ็บ
กำไล
แม่เลี้ยงฉันมา แม่รู้ใช่ไหมว่าฉันทำได้
แม่รู้ ว่ากำไลจะทำอย่างที่กำไลพูด สมกับเป็นคนที่แม่เลี้ยงมาตั้งแต่เล็กจริงๆ แม่เลยคิดว่า เรื่องนี้ แม่จะต้องจบด้วยตัวแม่เอง
แม่ นี่แม่จะฆ่าฉันหรือ
แม่ไม่อยากทำ แต่แม่พยายามหาทางออกให้กำไลหนีไปดีๆแล้ว แต่กำไลก็ไม่ไป แม่เลยต้องทำ แม่ไม่มีทาง ให้กำไลทำร้ายเดือน
ยาที่ฉันซัดใส่แม่ ชื่อว่าเพชฌฆาตสีทอง ทำจากผิดหัวกลอย แล้วก็น้ำยางเพชฌฆาต แต่แม่ไม่ต้องห่วง ฉันไม่ใจร้ายพอที่จะฆ่าแม่หรอก ยานี้จะทำให้แม่พูดไม่ได้ ขยับตัวไม่ได้ แต่ไม่ถึงกับตาย รอให้ฉันจับตัวนางเดือนให้ได้ก่อน ฉันจะเอามันมาเชือดเนื้อทีละชิ้นต่อหน้าแม่ ให้แม่เจ็บยิ่งกว่าที่ฉันเจ็บ
อีเฟืองเองอยู่ไหนเนี่ยอีเฟือง
น้าเฟือง
อีเฟืองออกมาเหอะ
น้าเฟือง
อีเฟืองได้ยินไหม
น้าเฟืองจ้าน้าเฟือง
นางเฟือง
น้าเฟือง
นางเฟือง
น้าเฟือง
นางอุ๊ย คุณหญิง
คุณหญิง
คุณหญิงเจ้าขา บ่าวว่าเรากลับเรือนเถอะเจ้าค่ะ บ่าวไพร่คนอื่นมันก็ตามหาอยู่คุณหญิงไม่ต้องมาตามหาเองหรอกเจ้าค่ะ
<laughs> ขี้ข้าเรือนเนี่ย ไว้ใจได้ที่ไหน ตามหาใครไม่เคยเจอ ใช่ไหม
ขอรับ
เจ้าค่ะ
มองให้ทั่วๆเลยนั่นน่ะ
นางเฟือง
ขอรับขอรับ
เฟืองเอ้ย
นางเฟือง
น้าเฟือง
ตกน้ำตกท่าไปไหมวะ
เฟืองระวังนะเจ้าค่ะคุณหญิง
นางเฟือง
โอ้ยมืดก็มืด
น้าเฟือง
นางเฟือง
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 ใครละนั่นน่ะ
ฮะ
น้าเฟือง
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยล้วน ใช่ไหม
เฮ้ยนางเฟือง
นางเฟืองนางเฟืองเจ้าค่ะ
น้าเฟือง
เอ็งมานอนทำอะไรอยู่ตรงนี้
นางเฟือง
อีเฟือง
นะ
นอนนิ่งเลยมันเป็นอะไรของมัน
ไม่นะไม่ขยับจ้ะ
เป็นอะไรนางเฟือง
เฟืองเฟืองอีเฟือง มันยังไม่ตาย
นะ
เจ้าค่ะ
มันไม่ลุกเจ้าค่ะ ไม่ขยับเลยเจ้าค่ะ
อีเฟืองอีเฟือง
นางเฟือง นางเฟือง
นะ
เร็วเร็วเร็วเอาอีเฟืองไปวางที่แคร่นั่นแล้ว วางวาง เฟือง แล้วนี่มีใครไปตามพ่อเดชหรือยัง
ไปแล้วเจ้าค่ะ
คุณพระมาแล้วขอรับ
มาแล้วเจ้าค่ะ
คุณพระมาแล้วขอรับ
เร็วเร็วเร็ว
คุณแม่ไปเจอไอ้เฟืองที่ไหนขอรับ
แม่ไปเจออีเฟืองที่ท้ายสวนแต่มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ ขยับตัวไม่ได้เลย
พูดขึ้นไม่ได้ด้วยเจ้าค่ะ
มันเป็นอะไรของมัน
แต่ข้างตัวมันนี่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  แม่เจอมีดเล่มนี้
เฟืองโดนแทงหรือขอรับคุณย่า
ไม่ใช่ ฉันตรวจดูจนทั่วแล้วไม่มีรอยบาดแผลเลย
งั้นแสดงว่าไอ้เฟืองมันต่อสู้กับคนที่ทำร้ายมัน แล้วเลือดนี่ ก็คงจะเป็นเลือดของคนที่มันทำร้ายไอ้เฟือง
ใครทำร้ายเองอีเฟือง
ให้กำไรตรวจอาการเฟืองให้ไหมเจ้าคะ อาการแบบนี้กำไรไม่เคยเจอ เป็นโรคอะไรก็ไม่รู้ แต่ดูท่าแล้วคงไม่ถึงตาย น่าจะแค่พูดไม่ได้ แล้วก็ขยับตัวไม่ได้
แล้วทำไมอยู่ๆเฟืองถึงเป็นอย่างนี้ไปได้ ถ้าแม่กำไรรักษาไม่ได้ ลูกว่าเราไปตามหมอคนอื่นมารักษาดีกว่านะครับ เพราะถึงอย่างไรเราก็ต้องรักษาเฟืองให้พูดให้ได้
ทำไมอาการเหมือนโดนพิษ อากำไล หรือทำอะไร
ไม่ต้องมายุ่ง
หัวกลอย
พ่อเรือง
คุณแม่ครับ เฟือง
แม่รู้แล้ว แม่ได้ยินพวกบ่าวไพร่มันพูดกันว่าอยู่ๆอีเฟืองก็เป็นโรคประหลาด พูดไม่ได้ ขยับไม่ได้
ขอรับ เฟืองเลยยังไม่ได้พูดอะไรกับคุณพ่อเลยขอรับ
แม่ก็คิดไว้อยู่แล้ว ว่ามันคงไม่ยอมให้อีเฟืองมันพูดความจริง แต่ก็ไม่นึกเลย ว่ามันจะกล้าทำร้ายคนที่เลี้ยงดูมันมาตั้งแต่เด็กๆ
คุณแม่หมายความว่า ทั้งหมดเป็นฝีมือแม่กำไรอย่างนั้นหรือขอรับ
จะเป็นใครไปได้ล่ะ มีเพียงคนเดียว ที่ไม่อยากให้อีเฟืองพูดความจริง มีเพียงคนเดียว ที่เชี่ยวชาญเจนจัดรอบรู้เรื่องยาพิษ
คุณแม่ขอรับ ลูกจะหาทางเปิดโปงแม่กำไรให้ได้ขอรับ
นางงูพิษตัวนี้มันร้ายกาจมาก แว้งกัดได้แม้กระทั่งผู้มีพระคุณ พ่อเรืองต้องระวังตัวไว้นะลูก
ขอรับ
อีเฟืองทำไมถึงไปนอนอยู่ในสวนหรือมีใครทำร้ายมัน
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันจ้ะแม่ คุณท่านเรียกฉันให้ไปอุ้มน้าเฟือง ฉันก็เห็นน้าเฟืองแกนอนนิ่งอยู่แล้วนะจ๊ะ
แต่เขาว่าอีเฟืองมันต่อสู้กับคนที่ทำร้ายมันด้วยไม่ใช่หรือ เจอมีดด้วย แสดงว่า คนที่ทำให้อีเฟืองเป็นอย่างนี้ จะต้องอยู่ในเรือนเรา
เป็นอย่างไรบ้างหมออีเฟืองเป็นอะไรรักษาได้ไหม
ท่าทางจะโดนพิษครับ แต่ไม่รู้ว่าเป็นพิษอะไร กับผมก็ไม่เคยเจอมาก่อน
กลับ
ขอรับ
ไปส่งหมอ
ขอรับ เชิญทางนี้ขอรับ
ทำไมอีเฟืองถึงเป็นแบบนี้ไปได้
บางทีมันอาจจะโดนนางเดือนทำร้ายและเพิ่งมาออกอาการตอนนี้ก็ได้นะเจ้าค่ะ
เป็นไปไม่ได้ นางเดือนไม่มีทางทำอย่างนั้น
คุณเรืองรู้ได้อย่างไรเจ้าคะ หรือคุณเรืองรู้ว่านางเดือนอยู่ที่ไหน
ฉันก็พูดไปตามเนื้อผ้า นางเดือนไม่มีความรู้เรื่องหยูกยาอะไร ฉันว่าคนที่ทำ เป็นคนอื่นมากกว่า เป็นฝีมือหล่อนใช่ไหมแม่กำไล หล่อนกลัวว่าเฟืองจะพูดความจริง เรื่องหล่อนใส่ร้ายแม่ฉัน
ข้าสงสัยอย่างที่พ่อเรืองพูด ว่าที่อีเฟืองเป็นอย่างนี้ จะเป็นฝีมือของแม่กำไล
คุณกำไรจะทำร้ายอีเฟืองทำไมหรือขอรับ หรือว่า คุณว่าจะถูกคุณกำไรใส่ร้ายจริงๆขอรับ
ตอนนี้มีแต่อีเฟืองเท่านั้นที่รู้เรื่อง
ตอนนี้อีเฟืองก็ขยับตัวไม่ได้ พูดไม่ได้ หมอก็รักษาไม่ได้นะขอรับ
ข้าคิดว่ามีอยู่คนหนึ่ง ที่พอจะรักษาได้
ใครหรือขอรับ
สินแสตั้ง กลับขอรับ เห็นทีจะต้องกลับไปลพบุรีอีกครั้งแล้ว
ทั้งหมดเป็นฝีมือแม่กำไรอย่างนั้นหรือขอรับ
จะเป็นใครไปได้ล่ะ มีเพียงคนเดียว ที่ไม่อยากให้อีเฟืองพูดความจริง มีเพียงคนเดียว ที่เชี่ยวชาญเจนจัดรอบรู้เรื่องยาพิษ
คุณเรืองเจ้าคะ
มีอะไรหรือแม่กำไล ดูว่าแม่กำไลจะมาทำให้ฉันพูดไม่ได้เหมือนอีเฟือง
คุณเรืองเข้าใจกำไรผิดนะเจ้าคะ การที่เรือนวุ่นวายแบบนี้ กำไรเองก็กุ้มใจ อยากจะหาทางให้เรือนกลับมาสงบสุขนะเจ้าค่ะ กำไรมาคิดดูแล้ว ถ้าเราพาตัวนางเดือนกลับมา แล้วให้คุณพี่สอบสวนนางเดือนเรื่องคดีคุณพี่วาดใหม่ บางทีเราอาจจะได้ความจริง คุณพี่วาดก็อาจจะพ้นผิด คุณเรืองพอจะรู้ไหมเจ้าคะว่านางเดือนอยู่ที่ไหน
แม่กำไร แม่กำไรเห็นฉันโง่มากนักนะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันวุ่นวายอยู่ทุกวันนี้มันก็เพราะหล่อน แม่กำไล นางเฟืองที่เป็นแม่แท้ๆหล่อนยังทำร้ายได้ มีหรือหล่อนจะมาเมตตาแม่ฉันกับนางเดือน ฮะแม่กำไล แม่กำไลไปโดนอะไรมา
เฮ้ยทำไมอยู่ๆคุณพระมีราชการไปเมืองจันทร์ก็เพิ่งจะกลับมาจากลพบุรียังไม่ทันไรเลย ต้องไปเมืองจันทร์อีกแล้ว ไปคราวเนี้ยเอ็งต้องดูแลคุณพระให้ดีชนะ อย่าให้ข้าจับได้เชียว ว่าเอ็งอะไปมีเมียใหม่ไม่อย่างนั้นแล้วก็ข้าจะเอาเลือดหัวเอ็งออก ไอ้กำ
พ่อเป็นอะไรของพ่อ แม่พูดด้วยตั้งหลายคำพ่อก็ไม่ยอมตอบ แน่หรือว่าพ่อคิดจะไปมีเมียที่เมืองจันทร์จริงๆ
ไอ้ลูกคนนี้ ข้ากำลังกุ้มๆอยู่เว้ย
แล้วพ่อกุ้มเรื่องอะไรหรือจ๊ะ
ความจริงอะ คุณพระไปครั้งนี้ไม่ได้ไปราชการดอก แต่ไปธุระที่ลพบุรี แต่เรื่องนี้ให้ใครรู้ไม่ได้
ธุระอะไรหรือ
ข้าบอกไม่ได้จริงๆ ไอ้ทอง
จ๊ะ
แย้ม เอ็งอยู่ทางนี้ดูแลคุณให้ดีแล้วต้องระวังคุณกำไรไว้ด้วย
แต่ผมไปแล้วจะรีบกลับนะขอรับคุณแม่
ไปคราวนี้ แม่ขอให้เดินทางราบรื่น การงานที่ตั้งใจจะไปทำก็ขอให้ทำสำเร็จ แม่ได้ข่าวว่าที่เมืองจันทร์เนี่ย มีเพชรมีพลอยเยอะแยะสวยงามเอามาฝากแม่บ้างนะ
ขอรับคุณแม่
คุณพี่ไม่ต้องห่วงเรื่องทางนี้นะเจ้าคะ กำไรจะช่วยดูแลเองเจ้าค่ะ
พ่อเรือง
ครับ
พ่อไม่อยู่ ดูแลคุณย่าด้วยนะลูก
ครับ
อ้อย
ถ้าหากที่ฉันรัก